ช่วงเกาะติดสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดวันนี้ครับไปพบกับคาลิฟาซิสเซ่ครับถึงแม้จะเป็นนักเตะใหม่แต่ก็กลายเป็นขวัญใจของแฟนแบงคอกไปแล้วครับ
คาลิฟา ซิสเซ่นักเตะลูกครึ่งฝรั่งเศสมาลีเพิ่งจะย้ายมาร่วมทีมแบงคอกยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้แต่กลับมีส่วนสำคัญช่วยให้เกมในแดนกลางมีความแข็งแกร่งและก็สู้กับทีมอื่นๆได้อย่างสูสีมากขึ้น มิดฟิลด์วัย 30 ปีมีรูปร่างที่ได้เปรียบเน้นการเล่นบอลที่ง่ายๆช่วยสร้างสมดุลให้กับทีมซึ่งการเข้าแย่งบอลที่รวดเร็วคือสิ่งที่เป็นจุดเด่นของนักเตะรายนี้ ซิสเซ่มีปาทริก วิเอล่าเป็นไอดอลและมีทีมอาร์เซนอลเป็นทีมโปรดก่อนหน้านี้เขาได้เดินทางมาทดสอบฝีเท้ากับทีมเป็นเวลา 2 สัปดาห์และตัดสินใจเซ็นสัญญาร่วมทีมซึ่งซิสเซ่เชื่อว่าทีมแบงคอกยูไนเต็ดจะเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต
First, I know I didn't really knew the Thai league before, but I start to know a little bit more about the Thai league after a few players from England start to sign in here, like Jay Bothroyd or Simpson, and then I start to get more interested on this league. The ambition of the club, they have a big ambition with good staff, good manager, and I was really, really interested for this challenge.
คาลิฟา ซิสเซ่เริ่มต้นการเป็นนักเตะฝึกหัดของสโมสรตูลูสในฝรั่งเศสก่อนจะไปค้าแข่งกับเอสโตริลและบาวิสตาในโปรตุเกสจากนั้นในปี 2008 เรดดิ้งในศึกพรีเมียร์ลีกได้คว้าตัวไปร่วมทีมก่อนจะย้ายไปอยู่กับดาร์บี้เคาน์ตี้ในช่วงสั้นๆซึ่งปลายปีที่ผ่านมาซิสเซ่ได้รับข้อเสนอจากสโมสรในอังกฤษและจีนหลายสโมสรแต่ซิสเซ่ก็เลือกที่จะมาหาความท้าทายกับทีมแบงคอกยูไนเต็ดในการสู้ศึกไทยพรีเมียร์ลีกในที่สุดแฟนๆแข้งเทพก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับคาลิฟาซิสเซ่ให้ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องด้วยนะคะ